48 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ โอ้โห Sherlock Holmes นอนงี้เลยวะสบายแค่
Oh, I do apologize. Am I disturbing you?
ฉันรบกวนคุณหรือเปล่าคะ
No, please.
ไม่ครับไม่ครับ
Come in.
เข้ามาเลยครับคุณชื่ออะไรเหรอครับ
This is...
My name is Miss Alice de Bouvier.
อ๋อฉันชื่ออลิส เดโวเลีย ค่ะ
I'm Mr. Holmes' new neighbor.
อ๋อฉันเป็นเพื่อนบ้านนะ
Oh,
คะเพื่อนบ้านใหม่
I have the pleasure to...
อ๋อแล้วเนี่ยเหรอครับผมชื่อดรวสันต์ครับผม
I am Dr. John
มีอะไรให้ผมรับใช้ไหม ครับ
With any assistance?
She is not the concern, Watson.
ไม่ไม่ใช่เธอหรอกวัสัน
I'm...
อ่ะ นั่นหมายความว่ายังไงเนี่ย
Oh,
ที่ฉันหมายถึงอะไรก็คือเด็กที่
child instantly behind her.
ทำเสียงฟุตฟิตฟุต ฟิตอยู่ข้างหลังเธอน่ะ
Get rid of him.
But he is shivering with cold.
โอ้เด็กคนนี้มัน
And he is upset.
หนาวหนาวนะเนี่ย
What happened to him?
เป็นอะไรกับเขา น่ะ
Little Tom knocked at the room door.
อ๋อ ทอมเขามาเคาะปิดประตูปิดบานนะคะ
Oh.
Poor boy, come in.
อ้าว
Warm yourself by the fire.
เอาทอมไปผิงไฟกันนะ
I offer you a cup of tea, Miss de Bouvier.
คุณอยาก ได้ ชาสักแก้วไหมครับเออ
Well,
It is not as though we are disturbing,
มันไม่รบกวนอะไรเราเหรอครับ
you know.
เออคุณรู้ไหมเราเป็นใครอ่ะ
Are we?
I suppose not.
ฉันเกรงว่าไม่ค่ะ
Since you are our new neighbors, perhaps better that you know what he's like.
เวลาคุณมาเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยคุณควรจะรู้ด้วยนะว่าเพื่อนบ้านคุณ
You're starting to worry me.
ทำงานอะไรเป็นยังไง
Well,
ฉันเริ่มกังวลแล้ว
Mr. Holmes is relapsing.
อ๋อตอนนี้คุณโฮมเขา กำลังแบบ
This illness that he has seizes him when he finds himself with nothing to do.
กลับ เป็น นิสัยที่ไม่ดีของเขา แล้วน่ะ
He becomes completely asocial.
เขามีอาการป่วยนิด นึงซึ่ง
And alas, this is a very difficult and
มันรักษา ด้วยยาไม่ได้นะ
incurable case.
แต่ไม่เป็นไรหรอก
Now, this must stay between us.
Of course, I understand.
อ๋อฉันเข้าใจละค่ะ
How very sad.
But there is a cure, if only
แย่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณโฮมเขาเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวถ้าเขาได้สืบสวนอะไรสักอย่างเขาก็หายดีเอง
one through a thrilling inquiry. Most certainly. If he refuses this one, then his condition will worsen.
Oh, I am still here, you know.
นี่ วัต สัน ผมยืนอยู่นี่นะ
I didn't fall out of the window.
ผม ไม่ได้ตกลงไปในหน้าต่างอะไรนะ
Very well.
คือว่าสันจะจีบให้ได้ แต่ผู้หญิงไม่เล่นด้วย วัตสันนี่มันหื่นขนาดนั้นเลยวะ ในนิยายเนี่ย ไม่น่า มั้ง
Now tell me, boy, what brings you here?
เด็กน้อยมา ที่ทำไมอ่ะ
It's my father, sir.
อ๋อพ่อของผมครับ
He's missing.
เขาหายไปนานแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้เลยเขาอยู่ไหน
I don't know what to do.
อ๋อ คือการดูเหรอ ว่าเด็กคนนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวตาแดงเพราะอะไร น่าจะขัดตาตะกี้มั้ง เห็นมันถูๆไถๆอยู่ ได้กดแล้ว ขาดสารอาหาร แล้วก็มีผิวสีซีด เกิดในปี 1887 ชื่อว่าทอม อายุ 8 ขวบ พ่อแม่เย็บให้ สงสัยดูแล้ว พ่อแม่จะไม่ค่อยมีตังค์ แผนที่ของลอนดอน สามารถอ่านแล้วก็ใช้ได้ มือไม่สมเป็นเด็กไม่สมประกอบ หรือได้รับบาดเจ็บ เขาบอกว่าขาดสารอาหารนะครับ ก็น่าจะเป็นไม่สมประกอบแหละ มีอะไรอีกปะหมดแล้วมั้งครบแล้วนี่ ใช่ไหม เออใช่ ครบละ ดูครบแล้ว ทอมอายุ 8 ปี เสื้อผ้าของเขานั้น ถูกเย็บปักถักร้อยเยอะมาก ก็คือตัดป่าเยอะมาก พ่อของแม่ทอมนั้น ไม่รู้ว่าเขาอยู่ดีหรือเปล่า เขามีสีซีดนั่นจะแปลว่า ทอมเนี่ย น่าจะมีอาการประมาณว่าขาดสารอาหาร เขาดูเศร้าเม่าหมอง แล้วก็มีตาที่แดง เพราะว่าเมื่อตะกี้เขาเพราะเขาขยี้ตาตลอดเลย ดูแล้วการที่ทอมขาดสารอาหารเนี่ย น่าจะเป็นสาเหตุมาจากแม่ของเขาได้รับสารอาหารไม่เพียงพอในขณะที่ตั้งครรภ์ ก็คือกินของไม่ดีเพราะว่าบ้านจนนั่นเองนะครับ
What's his name?
ชื่อของพ่อเธอคืออะไร
George Hurst, sir.
จอร์จเฮิร์สครับ ชื่อเท่งวะ
Missing, eh? And what do the police say?
หายเหรอ แล้วบ
Please, they don't believe me.
อกตำรวจหรือยัง ล่ะ
They say he's just abandoned me.
พวกเขาไม่ เชื่อผมเลยครับเขาแค่บอกว่าพ่อผมจะทิ้งผมไป
But that's a lie.
And when was the last time you saw him?
แล้วครั้งสุดท้ายนี่เห็นพ่อเมื่อไหร่
3 weeks ago, he left for a new job,
3 อาทิตย์ก่อนครับ เขาบอกว่าเขาจะไปหางาน
but this time
ใหม่
he was acting a bit strange and
แล้วก็เขาดูโกรธๆนะ แล้วก็
angry.
แสดงท่าทีแบบ แปลกๆไป
Strange. In what way?
แปลกเหรอ ยังไง อ่ะ
He said to me,
เขาบอกว่า
"Son, I'm out on a special job.
ลูกเดี๋ยวพ่อจะไปหางานใหม่นะ
Don't you dare move from here."
ลูกห้ามไปไหนเด็ด ขาด
I think something went wrong.
ผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ
3 weeks?
3 อาทิตย์ก่อนน่ะเหรอ
That's a long time.
นั่นมันนานมากเลยนั่นน่ะ
Well, every day I thought he would show up.
ใช่ครับ ไม่ให้กดคิวทำไมวะ
And anyway,
ใช่ครับ ทุกๆวันเนี่ย
I can look after myself.
ผมหวังว่าเขาจะมาให้ผมเห็น
Very well. Your address, please.
เยี่ยมมากเลย เธออยู่ที่ไหนล่ะทอม
12 Dorset Street,
12 Dorset Street ครับผม
first floor, door E.
แล้วก็ชั้นแรก
It's in Whitechapel, sir.
ประตู E อยู่ในไวท์ช p เปล
I ain't got no money to pay.
ครับ แต่ผม ไม่มีเงินที่จะให้คุณหรอกนะ
Who asked for money? Your case seems to be the very medicine I need.
ไม่เราไม่เก็บ เงินหรอกทอม
I'll meet you there shortly.
ใช่ ดูแล้ว
Oh, thank you, sir.
หนูน่าจะ ไม่มีตังค์ ขอบคุณครับคุณโฮม ใช่ โฮมทำถูกแล้ว ดูแล้วทอมก็ไม่น่ามีตังค์เหมือนกัน แปลว่าตอนนี้เราต้องไปที่ การเล่น Explore ไปสำรวจที่ห้องทอม ห้องทอมอยู่ไว้ ชาเปล ไป อ่านหนังสือไป ขับรถไป ไม่เวียนหัวแล้ววะ เปิดการอนุมานคืออีหยัง Her Special Shop Special นะ Special ดิวะ พ่อของทอมนั้นหายไป 3 อาทิตย์ก่อนพ่อไปหางานใหม่ ไม่รู้ครับ ถึงยังถึงละ
These streets are too narrow for the cab. I'll have to walk.
โอ้ถนนนี้มันแคบเกินไปที่จะเอารถม้าเข้าไปได้ ฉันต้องเดินเข้าไป Northern Street ไม่ใช่เมื่อกี้มันบอกอะไรวะ อยู่ไหนนะ Dorset Street Dorset Street ห้องที่12ห้องนี้บอกว่า ห้องนี้ห้องที่4 22อยู่ไหนวะ ห้องที่13 12อยู่ตรงนี้ นี่ไง ประตู E B ประตู E นี่ไง โหหาง่ายง่ายเนาะ น็อกน็อกเดินเข้าไปหน่อย
'Tis our home, Mr. Holmes.
นี่บ้านของผมนะครับคุณโฮม
I hope you'll find my father soon.
หวังว่าคุณจะเจอพ่อผมเร็วๆนะ แน่นอนทอม นั่นคืออะไรนี่
Ah, so that's why you came to see
นี่สินะว่าทำไมนายถึงมาหาฉัน ทำไมเหรอ อ๋อ Sherlock Holmes เป็นคนเขียน เกี่ยวกับการสืบคดีเหรอ อันเนี้ย
Tom probably reads at night.
ทอมน่าจะอ่านหนังสือตอนกลางคืนนะ
A collection of worn-out and second-hand books.
สะสม หนังสือมือ
George Hurst was providing his son with the best education that he could afford.
สองสงสัย จอร์จเฮิร์ตเนี่ยเขาอยาก ให้ ลูกของเขาเนี่ยมีการศึกษาที่ดี ที่สุดแต่เขา
Father bought all those books for me.
ไม่มีเงิน ให้ลูกไปโรงเรียน ใช่ครับ
He didn't tell me,
พ่อเขา
but I know that he pawned his coat for me.
ซื้อ หนังสือพวกนี้ให้ผมหมดเลย very good เป็นพ่อ ที่ดี
A collection of worn-out and second-hand books.
อ๋อนี่ไปแล้ว
Father bought all those books for me. He didn't tell me.
นี่คือ
Food's running low. It's already 3 weeks since George Hurst's disappearance.
อาหารเริ่มจะหมดแล้ว เพราะว่าผ่านไป3อาทิตย์แล้วที่จอร์จเฮิร์สหายตัวไป แล้วก็ โอ้โห แล้วมันกินอะไรวะเนี่ยทอม พ่อหายเป็น3อาทิตย์แล้ว กินอะไรวะ
Well, I can see the preparations for peasant soup, a clever concoction for somebody with apparently no culinary skills.
อ๋อ ซุปนี้น่าจะเป็นซุปที่คนทำเนี่ย skill ในการ
Well, I can see the preparations for
ทำอาหารเนี่ยไม่ค่อยจะมีเลย
peasant soup, a clever concoction for somebody with apparently no culinary skill.
present ซุป อะไรครับ rotate ได้ด้วยเหรอ ไม่มีวะ rotate มี
Hurst covered his bills ahead of time, thus providing Tom with security and sustenance.
น่าจะเป็นบินหาสักอย่างของพ่อเขา
My mother, sir. She died when I was very young.
อ๋อนั่น แม่ผมเองครับ แม่เขาตายตอนผมยังเด็กๆเนี่ย
My father told me what she was like,
พ่อผมบอกว่า
but that's all I have.
ผมเนี่ยเหมือน แม่ผมมาก
I'm sorry, Tom.
ขอโทษด้วยนะทอม
My mother left me when I was very young too.
แม่ของฉันก็ทิ้งฉันตอนเด็กเหมือนกันอ้าวนี่มันแก๊งเด็กกำพร้านี่หว่า
The roof leaks all the time. Father used to fix it.
เพดานเนี่ยมันรั่วตลอดเลยครับ ปกติพ่อจะเป็นคนซ่อม เนี่ย
George Hurst's work was varied.
โอ้โห พ่อของเธอนี่ทำงานหลายอย่างนะ
He was evidently a hard-working and valuable hand.
เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่างทรงช่างซ่อม
Old clothes, soiled and worn.
ช่างไม้นู่นนี่นั่น เฮ้ย อะไรวะน่ะ ก็แค่เสื้อเก่าๆ อะไรบางอย่างอยู่ในกระเป๋า เอาไง
Glue. Probably taken from a wall.
กาวเห รอ สงสัยน่าจะเอามาจากผนังอะนะ ที่มัน
The old Tabard pub, North Street.
Old Tabard Pub Street Pub Tabard ตรงนี้ขึ้นได้
It's too dark. I can't see anything.
มันมืดเกินไปฉันมองแล้วไม่เห็น ใช่ครับ กูก็มองหาแล้วไม่เห็นเหมือนกันครับผม ลงมาก่อน ลงมาก่อน อะไรใช้ได้ปะวะ อันนี้ใช้ได้ปะ เออเว้ย เดาถูกด้วยเว้ย <laughs> easy มัน easy ขึ้นไปดิ เอ้า เป็นอะไร <laughs> เอออะไรนี่ แล้วมันจะจุดยังไงอ่ะ อ๋อ จุดให้เองอัตโนมือ กดอะไรได้บ้าง อ๋อ
A leather satchel, what's in it?
กระเป๋าหนังเหรอ มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ ฟราบออกมา ฟีบ สวัสดีจอร์จ ฉันรู้นะว่านายยังหางานไม่ได้นะ แล้วนายก็ต้องหากับข้าวอะไรให้ลูกนายด้วย รวมถึงเสื้อผ้าลูกนายด้วย มาที่ผับนะ ฉันคิดว่าฉันได้ยินเกี่ยวกับ งานพิเศษอ่ะ ฉันเสนอให้นายเลย หวังว่านายจะมานะ งานพิเศษงั้นเหรอ ไม่เป็นแล้ววะ พ่อนายไปทำงานพิเศษอะ หนูน้อย
The old Tabard pub? Did you hear anything about it from your father, Tom?
My father's a regular, but he's not a drinker, sir.
พ่อผมไปที่
It's close by on North Street.
ทาบาสผับบ่อยครับ แต่ว่าเขาไม่ใช่นักดื่มนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อเขาไปทำไม โอเค ภารกิจเราถึงไหนละ โอเค คราวนี้ไปที่โอทาบาสผับครับ แมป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  มันอยู่ตรงไหนวะ สวัสดีลุง คุยไม่ได้อะ โอทาบาสผับ เอาทาอ้าวคุยกับคนนี้ได้
Good day, Mr. Holmes.
สวัสดีครับ คุณมิสเตอร์โฮม
Well, if it isn't young Wiggins.
ว่าไงวิกกิน
I see you found yourself a job.
You can call it that.
นาย ได้งานแล้วนี่
I hate it.
ใช่ครับแต่ว่า
But if you've got any proper work for me.
ผมอยากจะ
I just might be in need of your assistance later.
ทำงานกับคุณ มากกว่า ใช่ใช่วิกกิน ฉันอยากให้นายช่วยอะไรนิดหน่อยนะ
Wait here.
At your service, Mr. Holmes.
ตามที่รับบัญชาเลยครับคุณโฮม โอ้ย เออเว้ย เจอด้วยเว้ย ทาบานภาพ ไปเข้าไป
I need to earwig to find out who is offering this special job.
ฉันต้องเงี่ยหู ฟัง ว่ามีคนมาเสนออะไรเกี่ยวกับ งานพิเศษหรือเปล่า แล้วมันจะฟังไงอ่ะ อ๋อ โอ้ย โอ้โห โอ้โห ยากว่ะ ยากว่ะเฮีย เออ
No.
ไม่ ไม่ไม่
That fellow who's offering the special jobs, he never drinks alcohol.
เจ้าคน นี่ เจ้าคนที่เสนองานพิเศษเนี่ย มันไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ดื่มเหล้า โอเค แล้วไงต่อครับผม ที่อะไร ไม่มีอะไร ทำอะไร โอ้โห ทำงี้ ไม่รู้เลยมั้ง มาแอบฟังอ่ะ เอาคนไหนเอานี้ก่อน บ ได้ยังวะ ได้
Equality for the working class. I'm glad I'm my own boss.
ฮ่า มันแบ่งชนชั้น
I can complain only to myself.
การทำงานเหรอ
Or to Watson.
ใช่ ฉันรู้สึกดีนะที่เป็นเจ้านายของวัตสันอะ ประมาณว่าเจ้านายก็รวยกว่าลูกน้องเสมอเหรอ ฟึบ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 
The man who's offering that special job has a proper set of mutton chop whiskers.
จากคนที่เสนองานพิเศษนั่นน่ะเขาไว้หนวด เหมือนหนวดแมวหนวดจิ๋ม
So, the man I'm looking for has whiskers and never drinks alcohol.
คนที่ฉันตามหาเนี่ยเขาไว้หนวด แล้วก็ไม่กินเหล้า มีหนวด whisker โอ้ยมีมีดด้วยวะ เครื่องดื่มเป็นเบียร์
It's not him.
ไม่ใช่คนนี้แน่นอน เพราะว่าเขากินเบียร์นะครับ ไหนเข้าไปดูสิ
No masters.
คนนี้เปล่า มีหนวด whisker โอ้ เครื่องดื่มน้ำเปล่า คนนี้ เนี่ยแหละ
This must be the man that I'm looking for.
นี่น่าจะเป็นผู้ชายที่ฉันตามหานะ จับตาดูเอาไว้ โหลดติ้วติ้วติ้ว โหดูเนี่ยไม่ดูด้วยคนอะ อ๋อ จนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้าแล้วน้ำมันไม่หมดหรอวะ30 นาทีต่อมา คนหาย แล้วพี่แกก็ทิ้งขยะ โอ้โห คนที่สังคมต้องการจริงๆ <sighs> อะไรเนี่ยตะกี้มันขยำไหมแล้วทำไมมันดูเรียบๆวะ เฮ้ย ผู้กำกับครับ ผิดคิวครับ ผู้กำกับ ตะกี้ยังขยำอยู่เลยครับ
Missing person. I should find out more.
ให้ตายสิ มีคนหายหรือเนี่ย น่าสนใจจริงๆเลย เริ่มที่ประมาณตุลาคม คุณจอห์น สตรอบริดจ์ ได้หายไปจาก Desert Street ภายใต้ความสงสัยและงุนงง ถ้าหากคุณมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาแล้วก็ ติดต่อ มิสซิสเมียของเขาด้วย ที่ 5 Dorset Street ขอบคุณ สำหรับ ข้อมูลแล้วก็ความช่วยเหลือ ถ้ามีนะ แต่เราไม่มี ออกมาปั๊บ ตามไปเลยไหม
You see that gentleman?
เห็นเจ้าคนนั้นไหม
Follow him and report back to me.
ฉันอยากให้นายตามเข้าไปอ่ะ ได้เลยครับคุณโฮม At your service
All right, Mr. Holmes.
ไป
Don't lose him.
อย่าคาดเขา ได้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  ได้ได้ได้เลย อยู่ตรงไหน ไปไหนหรอวะ ไม่มี คือห้ามเห็นอ่ะ เออครับเฮ้ย ไม่มี cover เว้ย หลบก่อน ครับ E ก่อนครับ E ก่อน เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า ฟึบฟึบฟึบ อย่าเห็นนะครับ E เอ้ย เกือบเห็น อย่าครับ E ก่อนครับ E ก่อน รีบเดินไป ครับ ติด ติด เอ้ย ติด
Whitechapel never changes.
เฮ้ย
Dirt and beggars everywhere.
ผู้ต้องสงสัยจะหายไปแล้ว ใจเย็นกันสิ หลบก่อนครับ E ก่อน พ่อหนุ่มครับ E ก่อน เดินไป มีตรงไหนวะ โห ตรงนั้นไกลเลยวะ
I couldn't pay my rent last week.
หลบก่อน หันมาอีกแล้ว หันมาบ่อยอะวะ คือเป็นอะไรนี่ ชุบ โอเค ไปแล้วครับ
Pumpkin, cabbage, cheap.
ครับ E ฟืบดูก่อน ไปยัง มันเห็นป่ะ ถ้าเราพีกเนี่ย เห็นป่ะ ดูงี้ก็ได้ โอเค ไปต่อ พ่อหนุ่ม โอ้ย ติดอีกแล้ว ติดอะไรนักหนาวะ โธ่ เออ อะ อะ สบตากันไหม สบตากันไหม สบตากันไหมจ๊ะ ทำไมยืนนิ่งๆวะ อ้าว คาซีซะงั้น ตำรวจ
They won't let me pass. I'll need to find another way.
ตำรวจพวกนั้นต้องไม่ให้ฉันผ่านไปได้เลย ฉันหาทางอื่น ทางนี้แน่นอน มันก็มีทางเดียวอะ
Rich folk feed meat to their dogs.
วิ่ง วิ่ง วิ่งผู้ต้อง
Living costs are too much these days.
สงสัยจะ
My son has to work downstairs.
หลุดรอดไป แล้วใจเย็น มี cover ตรงนี้ โอ้ เขาอยู่ตรงนี้พอดีครับผม ฮะ หลบ หลบสี่เวน หลบ จะพีคทำหอยได้ล่ะ ออกมาก่อน ครับ อีต่อ หันอีกแล้ว เป็นอะไรวะ จะหันน้ำมะเขืออะไรวะ หันน้ำหอยเลยนี่ ไปไป เลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไปพี่ พี่จะหันไปทำไมเนี่ย หันบ่อยฮะ หมูชอบหมูหันนะ
Stop crying and get to work.
หยุดร้องไห้แล้วไปทำงานซะ ทำไมต้องด่าแรงขนาดนี้นะวะ เออ อยู่ไหนละ
Ah, boys from the Bruisers gang.
เออ พวกเด็กผู้ชาย ที่มาจากบูเซอร์แก๊งน่ะ
Keep out of their way.
ถ้าเจอมันจะอาจทำให้น่วมเลย
Stupid kid.
เด็กโง่ แปลว่าเราผ่านทางนี้เราโดนแน่ครับ
Take a brush and get in there.
ขึ้นไปนั่นแล้วก็ไป ปัดมันซะ
I'll be able to continue the chase if I climb up the chimney, but it's dangerous.
ฉันต้องขึ้นไปทางนั้น นะแต่ว่ามันอันตรายเกินไป
What are you waiting for?
Please, you don't have to beat him. I'll do it. I'll clean the chimney.
อย่าตีเด็กคนนั้นนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปทำความสะอาดให้เอง
Go on then.
คืออะไรวะ มันทำความสะอาดยังไงอะเอาขึ้น ขึ้น อะไร โอ้โห ขัดนี้เลยเหรอ โอเค ขัด ขึ้น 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 โอ้โห จะตายไหมเนี่ย ขัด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 รีบขึ้นเถอะไม่ดีอ่ะ โอ้โห อยู่ตรงเนี้ย คือแต่ก่อนมันคนอังกฤษให้เด็กขึ้นอย่างนี้จริงเหรอ โอ้โหทรมานบอกว่า ขัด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 แล้วก็ขัดขัด เฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ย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 มันหน้ามืดแล้วน่ะ จะถึงไหม <sighs> โอเคถึงแล้ว
He's still here, that's a relief.
โอ้ยดีใจจังที่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่ แล้วไปไงต่อ ไป Assassin's Creed เลยเหรอครับ โอเค วิ่งไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกไปนี่ ไปไงอ่ะ ไปไงวะ เฮ้ยชอหอแล้ว ต้องโดดไป อ๋อ <laughs> เราวิ่งเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะฆ่าสายตาแล้ว จะฆ่าสายตาแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน อะไรนี่ โอ้โห ไป โอ้ยอย่างเงี้ย คือต้องหมุนเมาส์กับกด WASD อ่ะ แล้วให้อยู่ในวงกลมอ่ะ เพื่อตาแบบ จะเหล่แล้วเนี่ย รีบๆถึงฮะ ไม่ไหวละ เจ็บละ ปวดตาแล้ว ใจเย็นสิ ใจเย็น ใจเย็น ใจเออใจเย็น ใจเย็น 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 ถึงยังวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าร้องดิ ร้องก็ร้องตามเนี่ย ไงต่อ อ๋อ ยังเห็นอยู่ เอาหินปาได้ปะ ขึ้นทางนี้เหรอ ไม่ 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 อย่าเพิ่งคาด อย่าเพิ่งคาด อยู่ไหน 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 เฮ้ย นึกว่าจะตก แล้วไปไงต่อ โอ้โห กระโดดขึ้นไปเหรอ อ๋อ นี่ไปกระโดดข้าม แบบรอๆ ลงมา ครับ E อีกแล้ว ไปละ วิ่ง
What shall we do with a drunken sailor?
ครับ E
What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor early in the morning?
เฮ้ย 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 เอาแต่ฟังไอ้นี่ร้องเพลง รีบๆหันไป โอเค เฮ้ย นี่มัน
No place to hide here. I'd better go through the yard.
ตรงนี้ไม่มีที่ให้หลบ เราต้องเข้าไปในสวน สวนนี่เหรอ โอ้ป้า
Oi, what are you doing in my garden?
เฮ้ย นี่มันเธอจะไม่ทำอะไรไอ้สวนฉันอะไม่สน ไม่สน สายปีน สายปีนและสายปลายไป เดินดิ เดินดิ ไม่เดินวะ รอดแหม ตรงนี้ ออก ฟืบ เอ้ย มีครับอีตรงนี้ รอ เออมีครับอีตรงนั้นด้วย หันอีกแล้ว หันบ่อยแท้ เป็นอะไร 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 จะหันทำไม ฮะ หันทำไม เดี๋ยวไปจ้างทำคนเป็นหมูหันอะไรเนี่ย หันบ่อยนะ เราน่ะ หันอีกแล้ว ตะกี้มันก็หัน จะหันทำ คนปกติใครจะมาหันอย่างนี้วะ <laughs> หันบ่อยกันทุกๆ10วิอะ หายต่อ ยังไงฮะ ทำไมหน้าจืดนี่ใครครับ เข้าไปในประตูแล้วฮะ โอ้โห เดินแบบคนจะตายอ่ะ มีให้คุย
I know that boy.
ฉันรู้จักเด็กเจ้าเด็กนี่นะ
Hey, Jim, can you lend me your kit?
เฮ้ย นี่ จิมฉัน
I'm doing a secret mission for Mr.
ขอยืมเครื่องมือพวกนี้ได้ไหม
Holmes.
ตอนนี้ฉันทำ Mission Impossible จากคุณโฮมอยู่น่ะ <laughs> ทอมครูซเหรอ เฮ้ย ดูไปดูมาหน้าเหมือนทอมฮอลแลนด์เหมือนกันนะเนี่ย มาละ โอ้ขัดรองเท้าเหรอ เอาละครับคุณผู้ชม คำถามของผมคือ ขัดยังไงวะ ไม่รู้แปลงก่อน อ่ะ
I should remove the dirt first.
เราต้องเอาพวกดินทรายนั่นออกไปก่อนนะ ใช่อะไรนี่เหรอ
I should remove the dirt first. I should remove the dirt first.
เอ้า ใช่นี่เหรอ
Did you fall asleep?
นี่แกหลับอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ง่วง ไม่ได้ง่วง ไม่ได้ง่วงหลับคืออะไร อ๋อ คัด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  น่าจะเสริมด้วยนี้ครับผม คัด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  แล้วก็คัดคัดคัด
Doing?
แกทำอะไรเนี่ ย
Sorry, sir, I'm still learning.
อ๋อขอโทษครับคือผมกำลังเรียนรู้มันอยู่น่ะ โดนด่าซะงั้นกู ไอ้นี่
Mm-hmm.
อะไรอ่ะ ครับอี วียา ไม
Get away from me, boy.
่ ออกไปถึงนั้นเลยนะไอ้เวน โหขอแค่ตัวแค่ตัว คับเวอร์ ผมกลัวมันหันมามากเลยวะ อ๋อ ใจเย็นใจเย็น หันกลับไปแล้วล่ะ เออ หันกลับไป ไปครับ อีต่อ ยังไงต่อวะ
He's talking with a cabbie. I need to get closer.
โอ้เขาพูดกับคนม้าอยู่ฉันต้องเข้าไปอยู่เขาไม่ต้องไปใกล้ๆเขา แต่มีหมาวะ
Damn!
ให้ตายสิฉันต้องหาทางใหม่ซะแล้ว
I need to find another way.
ก็มีทางนี้ทางเดียวเหมือนเดิมไม่รู้เลย
Last, the weather's good. Last night was freezing.
ผู้ต้องสงสัยจะคลาดสายตาแล้ว ใจเย็นสิใจเย็นใจเย็น ฟ้าบ ยังไงต่อ ไปแล้วเขาไปแล้ว ยังไงต่อ พอจบแล้วมั้งเนี่ย
I can't lose him now.
ฉันไม่อยาก คลาดสายตาเขายังเอาเขาแท็บวะโทษ ฟูทอมฮอลแลนด์ตื้อโอ้โหไม่มีใครรู้เลยว่าตามหลังมา มาถึงละ เฮ้ยเขาแอบเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง เปิดปั๊บ
Interesting. What's going on in the yard?
น่าสนใจจริงๆมีอะไรอยู่ในสวนกันนะ โอเคครับผม พอก่อนเนาะมาไกลแล้วเนี่ย ก็ คือตอนต้นเรื่องคือไม่ได้พูดเกี่ยวกับสวัสดีอะไรเลยนะก็ผมขอมาแก้ตัวตรงนี้นะฮะเพราะว่า ต้นเรื่องเนี่ยมันออกมามันก็คุยกันเลย ก็สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนกลางวันสวัสดีตอนบ่ายสวัสดีตอนเย็นนะฮะสำหรับทุกคนที่มาเป็นผู้ชมในวันนี้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันแล้วแต่นะครับขออย่างเดียวอย่ากด dislike หรือ unlike หรือ unsub นะฮะ sub แล้ว sub เลยเนอะ ก็มีแค่นี้ฮะสำหรับวันนี้ part นี้ ขอ ไปก่อนครับ ใช่ไหมทอมฮอลแลนด์